สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอังคารที่จะย้ายออกจากการเป็นนิจนะคะย้ายราศีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งการที่ดาวพระอังคารมาอยู่ในราศีสิงห์ครั้งนี้ก็ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ด้วยนะซึ่งดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์นั้นก็ถือว่าเป็นคู่อริคู่ศัตรูต่อกันเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะในวันที่สามสิบมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีสิงห์นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาดาวพระอังคารจากเดิมนะคะเคยสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะเคยสถิตอยู่ในเรือนกัมมะและดาวพระอังคารนั้นก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วยซึ่งคำว่านิจนั้นก็หมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังคราวนี้ดาวพระอังคารโคจรปกติค่ะมาอยู่ที่เรือนลาภะแบบนี้ส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลทั้งในเรื่องของการเงินทั้งในเรื่องของการงานทั้งในเรื่องของความรักและเรื่องโชคลาภเลยทีเดียวสมัยมองว่าเป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีตุลอย่างมากเลยนะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวกระดุมพระเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ก็ได้มาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีเกณฑ์ที่จะมุ่งหวังในเรื่องของผลประโยชน์คุณจะโฟกัสในเรื่องของการเงินมากขึ้นจิตใจความรู้สึกนึกคิดสมองของคุณนะคะสายตาของคุณความคิดความอ่านของคุณจะโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินการทองแล้วการที่เราโฟกัสไปที่เรื่องใดมันหมายความว่ากิจกรรมหรือ activity ของเรามันก็จะมุ่งไปที่เรื่องนั้นคุณจะพยายามหาอาชีพเสริมรายได้เสริมคุณจะพยายามคิดช่องทางในการทำเงินคุณจะพยายามเก็บออมเงินคุณจะพยายามจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นในระยะนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นและดาวพระอังคารก็ได้ร่วมกันกับดาวพระศุกร์อย่างที่สมัยบอกไปนะคะซึ่งดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังคำกลอนที่ว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแล้วดาวทั้งสองดวงนี้มาสถิตร่วมกันอยู่ที่เรือนลาภะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือใครต้องการจะขอกู้ขอยื่น สินเชื่อกับธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านรวมไปถึงท่านใดที่อยากจะหยิบยืมจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะคะในระยะนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักคู่รักหรือเพศตรงข้ามด้วยนะคะซึ่งดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิการทำมาหากินการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการคุยในเรื่องของผลประโยชน์การเซ็นสัญญาการติดต่อการเจรจาการปฏิสัมพันธ์กับคนต่างเพศนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนรักคู่รักกับคุณนะคนต่างเพศกับคุณนะคะหรือฝั่งตรงข้ามกับคุณอย่างเงี้ยค่ะจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้มีรายจ่ายเกี่ยวกับหลักทรัพย์ด้วยนะคะเพราะดาวพระอังคารนั้นได้ทำมุมไปยังดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีตุลค่ะและดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวคู่อริเป็นดาวคู่ศัตรูเป็นดาวคู่แตกหักนั่นเองค่ะเมื่อโคจรมาเล็งกันแบบนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์การโอนโฉนดนะคะหรือการไถ่ถอนโฉนดรวมไปถึงการรีโนเวทบ้านการซ่อมแซมบ้านการซ่อมแซมรถการนำรถไป maintenance การปรับปรุงออฟฟิศสถานที่ทำงานปรับปรุงร้านค้าหรืออาจจะเป็นลักษณะของการซื้อเครื่องจักรมาใหม่ทดแทนเครื่องเก่าลักษณะนี้ค่ะ มันมีรายจ่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับกิจการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินของคุณนะคะเพราะดาวพระอังคารเล็งไปยังดาวพระเสาร์แบบนี้มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจ่ายอย่างเดียวโดยที่ไม่มีรายรับเข้ามา รายรับก็ยังดีเพราะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนลาภะคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินสมัยมองว่าใครที่ทำการค้าการขายใครที่มีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองจะเป็นช่วงที่จะทำเงินทำทองได้ดีหรือเป็นช่วงที่คุณจะวางแผนการเงินได้ดีจัดสรรปันส่วนการเงินได้ลงตัวนั่นเองนะคะการค้าการขายคล่องตัวค่ะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนคุณมีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ที่คอย support คุณชาวลัคนาราศีตุลท่านใดนะคะที่กำลังมองหาคนมาร่วมงานนะคะกำลังมองหาเพื่อนร่วมทีมที่เก่งๆที่เจ๋งๆในระยะนี้ก็สามารถที่จะได้ร่วมทีมกับคนดีๆกับคนเก่งๆนั่นเองค่ะและในจังหวะนี้นะคะดาวพระอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่สมัยมองว่าจะเป็นจังหวะที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นมีความโดดเด่นในวงการในสายงานของคุณเป็นที่ยอมรับในหมู่เอ่อในหมู่วงการนะในหมู่กว้างประมาณนี้นะคะและอีกประการหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูจากคนที่อาวุโสมากกว่าคุณค่ะเพราะฉะนั้นในระยะนี้คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปประจบประแจงนะคะเพียงแต่ว่าให้เราพยายามแสดงศักยภาพและให้แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าก้าวร้าวอย่ามีทิฐิสูงอย่ามีอีโก้สูงประมาณนี้ค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแต่ก็จะมีจังหวะนะคะที่ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ด้วยถ้าความรักของชาวลัคนาราศีตุลท่านใดอยู่ในเกณฑ์ที่ ลบๆนะคะก็คือกำลังทะเลาะกำลังมีปัญหากำลังจุกจิกใจเดี๋ยวไม่นานจะดีขึ้นนะคะในระยะนี้เดี๋ยวไม่นานจะดีขึ้นได้เปิดใจได้เคลียร์กันนะคะได้คืนดีกันนะคะหรือมาหรืออาจจะมีกาวใจมาทำให้คุณทั้งสองดีกันแต่ถ้าท่านใดความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกขุ่นข้องหมองใจกับคนรักคู่รักหรือมีเรื่องราวจากบุคคลที่สามเข้ามาทำให้คุณได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจต่อคนรักคู่รัก ก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆเจรจากันด้วยนะคะช่วงนี้ ประคับประคองอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยนะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ